นี่เนาะทุกคนตอนนี้พ่อกับแม่ก็สิออกเดินทางแต่เช้าเนาะแม่จะขี่แม่ใส่เกิบอันนี้ไปแม่หนาวแห้งเลยแม่ หนาวเลย อืม แม่ก็จะออกเดินทางเนี่ยด้วย น้องบอมก็เลยเอาเกิบน้องบอมให้เนาะเพราะว่าแม่บ่มีเกิบสุบยานแม่หนาว แม่ก็จะออกเดินทางด้วยรถจักรกับพ่อออกไปแต่เช้าเลยนี่น้องสาวพ่อเอารถให้เอารถจักรให้อ่าไปส่งแม่อยู่ที่หมู่บ้านห้าหนึ่งหกเนาะ พ่อก็เกี่ยมข้าวให้พ่อสิบกระแดงว่าข้าวหั่นพ่อ ไปฮอดไปจะกินซะโชคดีเด้อแม่เดินทางปลอดภัย
มีอารมณ์ให้ก็ เต็มยศนะค่ะ
<laughs> จนว่า โอ้บายบายจนบ่เห็นเลย
มือมือเห็น เออได้ยินแล้ว
สบายดีสบายดีกันมาทุกคนเด้
สบายดีสบายดีกันมาทุกคนเด้
อ
อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องแฝดบอมยูเนาะคือมื้อนี้พ่อหันไปส่งแม่แต่เช้าดังที่ทุกคนได้เห็นเมื่อกี้นี่แหละเนาะพ่อหันไปส่งแม่แต่เช้าแล้วส่วนน้องบอมกับน้องยูหันอยู่เหือนเนาะสองคนอยู่เหือน
แม่น เฮ็ดเวียก
อยู่เหือนเฮ็ดเวียกแต่ตอนนี้คือเมื่อคืนนี้เราได้ไปซีดน้ำส้มเนาะเอ้ยได้ไปขีดยาง
โอ้ยไปคิดยาง
<laughs> เมื่อวานนี้เราได้เมื่อวานตอนกลางคืนเราไปขีดยางเนาะมาประมาณอ่าสาว
มาประมาณสิบสองโมง
สาวสามโมงกลางคืนเออน้องบอมเป็นสอง
สิบสองโมง
เออสิบสองโมงซะน้องยูเป็นสามโมง <laughs> อีกหน่อยนึงก็สิฮอดสิบสองโมงดิ
โอ้น้ำลายฟิว
อย่าเว้าแหงเว้ยอย่าเว้าแหงเว้ย แล้วมื้อนี้เนาะแล้วน้องบอมกับน้องยูสิไปซีดน้ำส้มทาพ่อเนื่องจากว่าพ่อให้ยังบ่ทันมาเนาะคัน
พอไปส่งแม่ยังพันมา
คันพ่อมาก็สินำขึ้นไปอะไร <laughs> อ่ะฟาดพ่อมาวิดกันคนละหัวเนาะพ่อยองโอ้ลูกกูนี่มันขนาด
จริงๆวิดกันนะพ่อแต่วิด
วิดกัน วิดคนละหัวซื่อๆ
แม่นเดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะว่าแม่บ่อยู่พวกเราสองคนสามคนเฮ็ดหยังแด่เนาะเดี๋ยว
เหงาเหงาไปอีกหน่อยนึงเนาะแม่บ่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
เหงาไปอีก อย่างเหงาไปอีกอย่างหนึ่ง
เออแม่นอาจสิบอกให้ทุกคนได้ฮู้กันเนาะว่าคือแม่บ่อยู่หั้นนะแม่หั้นไปส่งสการพี่เนาะพี่อ่า
พี่สาว
พี่สาวหรือญาติของแม่เนาะทุกคนอ่าแล้วส่วนน้องบอมน้องยูหั้นบ่ได้ไปคือบ่มีรถเนาะเฮาเพิ่นหั้นเพิ่นขอติดรถไปนำหลานเพิ่นเนาะแต่ว่าให้แม่ไปเนาะทุกคนแล้วก็สถานการณ์โควิดแล้วก็บ่อยากมีคนหลายคนได้ไปนะไปเวียงจันทน์เนาะแล้วเราสองคนก็สิได้อยู่เรือนกับพ่อมาไปเบิ่งกันว่าเราสิเฮ็ดหยังแด่มื้อนี้เนาะคือสับสนวุ่นวายแน่นอนคันแม่บ่อยู่นี่
หลานชาย
<laughs> ตอนนี้เราก็เอาน้ำไปเนาะนี่เอาน้ำไปส่งตุกนักบ่น้องบอม
ก็นักแล้วเนาะ
เบาๆติเบาๆไป
ไงเงือกเลย คืออันนี้ที่ฮักนี่แหละ
อันเด้อ
คือกะปิ
กะเปปลาดิเจออันก็ว่าเอิ้นแบกนัก
มันนักสมควรเลย
<laughs> ไปเดี๋ยวเราจะเอารถคันนี้เนาะไปเนาะโดยให้น้องบอมเปน้ำสองตุก
แม่ไม่อยู่แม่ไม่อยู่ไม่มีของกินจะกินข้าวจีแทน
ไปเราพานได้กินข้าวเนาะทุกคนเราจิเอาข้าวจี้นี้ไปกินแล้วก็ไปซีดน้ำส้มเนาะย่านมันแห้ย่านมันกระเด้งก่อนเพราะว่าตอนนี้แดด
นี่ เขาตื่นสวยเพราะว่าว่า
<laughs>
เขาไม่ได้ตื่นสวยเขาตื่นเช้าอยู่
เข้าไปนอนไหม
ไป
เมื่อยแห้งอะขีดยางกลับมาเดึกโพดกันเลยว่า นอนบ่เต็มอิ่มเต็มห้องจักเทื่อเนาะ
เพิ่งแก้ตาแต่ละคนลุบเข้าไปในมัน
อันที่มันโปโป โอ้ยทุกคนเลยขึ้นมานี่น่าเดียวเนาะ <laughs> น้องอยู่ว่าถือความอันพอดีเฮาวิทย์แล้วพ่อมาซะเนาะพ่อมาแท้เมื่อกี้นี้พ่อเลี้ยงรถแห้งแห้งคิดว่าพ่อคิดว่าเป็นผู้ใดเนาะ อ้าว คิดว่าเมื่อกี้นี้
จำได้
คิดว่าเป็นผู้ใดเนาะที่จริงแล้วอ้าวค่อยๆจะแม่ไม่ที่จริงแล้วมันพอเลี้ยงรถไวไวป้าที่โตสงสัยเพิ่นยานลูกสาวเพิ่นอันติดน้ำส้มบ่รอด <laughs> อ้าวเราเป็นคนเก็บกระตุกเหรอเนี่ย
บ่เป็นคนแบก เพิ่นว่าเป็นคน
ไม่ปอยุงอยู่
เหนื่อยเหนื่อยเอ้ยบึ้งไหมยางเขาก็ได้ได้ก็
นี่ อันนี้แถวพูด
มื้อนี้บ่ออกดีเนาะ
เนาะมือนี้บ่ค่อยออกดีมือนี้นะ
อืมแถวอีพอ มื้อนี้มันบ่มันมื้อนี้บ่หนาวปานใดเนาะ
อืมแต่ละมือหน้าแท้หนาววะ มือนี้บ่ค่อยหนาว
ไป
ไปเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่ถึงเนาะ
พอมาเขาซื้อยางแล้วเขาแม่ง
นี่เนาะทุกคน <laughs> พ่อก็ว่าฮอดส่วนอย่างเนาะ
ขึ้นเฮือละ
เอาพี่มานั่งมานั่งนี่แป๊บเดียว
ขึ้นเหือมื้อขึ้นเหือเมื่อกี้นี่
พ่อแม่
ป้าแบบสภาพยังบ่
พ่อแม่
สภาพยังบ่เปลี่ยนเครื่อง <laughs> ยัง
เขาจะจะลุกมาจะจะมา
ยังใส่เกิบอันนี้อีกนะ
มาก็ ไปเปลี่ยนรถคือว่ามีกระแจ ผมมีกระแจกับมาก็
สมพอ
มาตอนนี้เราก็มาเสิร์ฟน้ำส้มเนาะเอ้ยมาหาน้ำส้ม <laughs> อันนี้คือน้ำส้มที่เราเอาใส่กระตุกแบบนี้เนาะ โอ้เฮียมืดบอมไม่ได้แบกน้ำมาได้มือนั้นนะ เจ็บมือคือกันบ่บอมเวลาจีกนะเบิ่งไหมมืออันนี้บาดมือทุกคนเออเออ
แซ่บมือ
งึดมือนิ้วบ่แม่นนิ้วมือได้นั่งมือนี่ซอยออกไปแบบคือเขาดึงแต่ละอันแต่ละอันออกเนาะเจ็บเจ็บอ่ะ ฮู้นำแต่แม่ไว้เนาะ <laughs> บ่ได้เป็นกันว่าซั่นนี่อันนี้หาแต่เช้านี่เอ้ยดึงมือนั้นดึงดึงเฮาดึงหนังอันหนังอยู่ติดแบบยางจังซี่เนาะเฮาจีกออกขนาดแล้วเฮามาขีดฮะ
แล้วมันแล้วมันดีดกลับคืน
บ่แล้วมือเฮาไปเทื่อซะกับต้นไม้ต้นยางหั้นนะ
จักโมงแล้วเนี่ยแฟน
ตอนดึง
แปดโมงบ่
แปดโมง
แปดโมงอะเด้
เออก็ไวเพื่อน
ก็ไหวเติบพุ่นใด <laughs> เออเพิ่นหันไวคือว่าเฮานี่ก็ไหวเติบ
โอ้ย จะออกมาจากโมง ออกมาจากโมง
หูแล้ว ออกก็ออกแล้วคุณ
น่ะ
ตอนนี้แม่ว่าพ่อมึงกำลังออกสิเฮายังยังได้ยินเสียงเจ้าลมอยู่
กำลังออกว่าตอนนั้นพอ
จักโมง
ตอนนั้นเจ็ดโมง
ก็ออกแล้วฮะลมกันทึกๆ
เออว้าวเสียงดนตรีบ้านยังบ่บาน อีอยู่ยังว่าโอ้ยขัดอีพ่อยังหลบอย่างสั้นมืออื่นเศร้ากันยังบ่ฮอดมันยังว่า
อ๋อเขาท่า
ว่าสุดท้ายคาดคิดว่าคาดคิด
อืม
ขึ้นมาบ้านฮอดต้นยาง
เว้าเว้าคือเฮา พอเบิ่งแม่พอตู้ควมสิเฮาเอาแท้ว่าพอ เป็นตะค่าตอนลงตอนลงมาอยู่รถพุ่นละ
เอ้า
<laughs> ตู้สึกันเอาแท้ว่าเออเดี๋ยวให้เฮาตู้คืนเด้อ
ได้จะบ่มีการตอบโต้อีกได้อื
เนี่ยมันบอกพ่อแปลกหัวปากมันคิดเออ
ม มีเทปเลยจะบอกเขา
กูเปลี่ยน ตัวนี้บุคิดมันได้ตัวนี้นะ ตายละ ให้มันพักผ่อนก่อน
เออเออ ขนาดยังบ่แม่นถือเกือบสัญญองดินี่ยังผลิกไปเลยคันถือเกือบสัญญองนี่บ่ฮู้ว่า ส้นย่องส้นย่องส้นสูงบ่มีว่านะส้นย่อง
ไปแปลงน้ำให้งัว
นี่ทุกคนบัดนี้เฮาก็ซีดพากันซีดใกล้สิหมดแล้วเนาะ <laughs> มาเบิ่งวิธีพอซีดน้ำส้มพออธิบายได้ไหมพอ
อืมฉีดใส่ให้น้ำพอดีพองาม
น้ำกันหลายเกิน
บ่มีน้ำละเบาเอาน้ำแช่ไว้มันจึงหนัก
อืม
ถ้าคุณดีๆบ่ให้สึกบ่ให้สึกต้นยาง
เบิ่งเบิ่งพอ ซีดเนาะ
ต้นยางแล้วต้นยางตาย
น้ำส้มถ้าน้ำส้มถึกต้นยางแล้วต้นยางจะห่วยยางจะบ่ออกแล้วก็เริ่มตายออกเนาะ
พยายามบ่ให้สึกต้นยาง แล้วก็เราเอาน้ำส้มสืบให้มันพอดีแล้วมันจะบ่เหม็น
บ่เรา
ถ้าน้ำส้มบ่พอแล้วมันจะเหม็น
วิธีของพ่ออธิบายเนาะในสร้างคิดอย่างใหญ่ <laughs>
เออ เรามองแม่เหม็นก็บ่ได้เหม็นเฮงไหน
อืม บ่ได้เหม็นแฮงอย่างน้องแฝดนี่สิบอกให้แท้บ่ได้เหม็นแท้ได้เนาะแม่พ่อเนาะ
อืม
แต่ว่าเวลากินข้าวมันก็อยากเหม็นอยู่
เอาใส่น้ำส้มบ่พอ น้ำส้มบ่พอแล้วเป็นยาง
งวด งวดแล้วนี่แม่นน้ำน้ำส้มบ่พอเนาะก็เลยเฮ็ดให้แบบ
เป็นยางเน่า เป็นยางเน่า
ได้อย่างน้อยอย่างเน่าอย่างเหม็น
มันบ่คือยามฝนเด้ยามแล้งยามแล้งนี่ต้องได้ เอาน้ำมาไว้ตลอด
แม่น
ยาก็บ่แห้ว ถ้าเราบ่มาน้ำไว้ ให้มันพอดีพองามแล้วมันจะยางจะ บ่มีน้ำหนัก
เบิ่งเบิ่งน้องอยู่กะซีดอยู่พุ่นเนาะส่วนเฮากะ เอ้ยแบบยืนโชว์ลีลานิดนึงเพราะว่าอยู่ <laughs> อย่าเข้าใจผิดนะเราก็ซีดเหมือนกันเดี๋ยวเราสิขอตัวไปซีดแล้วก็จะไปเบิ่งเวียกอย่างอื่นตอนนะว่าพวกเราเฮ็ดหยังกันแด่เวลาที่แม่บ่อยู่ เดี๋ยวแม่สิสงสัยว่าเอ้า บ่เฮ็ดหยังเลยวะบ่ได้เด้เนาะ เรื่อง เรื่องมันเศร้านี่เราก็มากินข้าว
อีกตัวนิดนึงค่ะทุกคน
จะกินไข่ดาว
อดทนก่อนนะคะพ่อแม่ไม่อยู่
เหมือนเศร้า
เราต้องกินไข่ไปก่อน
ไข่ดาวกับเจล
กับปลาเอง
เดี๋ยวสิขอตัวกินข้าวก่อนนะทุกคนมาเด้อกินข้าวนำกันเดี๋ยวสิกินเพื่อทุกคนก็สิว่าเออบ่
อืมแซ่บเด้อ อย่าว่าว่าบ่แซ่บ
อืม
พี่มาคิดสงสารมาเห็นไข่เจียวเป็นตาน่ากิน
อืม เพิ่งพอกินพอแซ่บ
อีพ่อฮ้องเพลง <laughs> มีมีพี่ เอฟ ซี คนหนึ่งคนบอกว่าอันให้พ่อพ่อฮ้องเพลงได้พ่อฮ้องแล้วเด้อ
ทำได้บ่ได้ยังยัง
เออ เออ
แล้วจังหวะแรก แล้วจังหวะแตกแตกแรง
อยู่ข้างกันบุกหัวกับอยู่แล้ว
อืมก็เอาแท้ได้เหรอคอกปอกกระป๋องนี่ก็ระดับระดับ
อุ่นได้
หนึ่งคนนะ
บอกมันกี่โมงนะ
อันนี้ติดตาติดตานี่ย้ำบ่เข้า
อุ่นนะเคาะกระป๋องยันเข้าอยู่ดีกีตาร์นี่
เข้ากระป๋องบ่ ตีคู่แตกบ่เออ
เข้ากับจังหวะดนตรี
เขากับจังหวะเสียงฮ้อง
นี่เนาะทุกคนหลังจากที่เรากินข้าวแล้วเราก็มาตักน้ำให้ตัวงัวเป็นงานอดิเรกอีกอย่างหนึ่ง <laughs> งาน
บ่กินแล้วเพราะว่าน้องยูตักคือบ่กิน
เอ้ยอย่าว่าน้องยู่ทอตายเห็นนางอยู่รถหัน เป็นงานอดิเรกอีกอย่างหนึ่งเนาะก็สิได้มาเป็นประจำในบัดนี้เพราะว่าสิมาตักน้ำให้งัวเป็นประจำเพราะว่าตัวงัวบ่มีน้ำสร้างเออ <laughs> ตัวงัวตัวงัวบ่มีน้ำกินน้ำสร้างก็มีแล้วเนาะนี่น้ำสร้างของเฮา เฮาก็จะเอ็ดเป็นเมื่อวานนี้พ่อก็เฮ็ดแล้วเนาะทุกคนนี่ประมาณนี้เนาะ นี่ นี่เนาะ นี่ ก็สิโอ้ สิเอ็ดประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตักน้ำ นี่อันนี้ตัวตักน้ำของเฮา ได้ใส่สะใส่เสือก เอาพอบ่ตักบ่ตักสักครู่อีกว่ะ มื้ออื่นนี้มาได้มาตักเธออีกมื้อนี้ตักละมื้ออื่นมาตักเธออีกตักเต็มฟุยนี่ อ่ะบัดนี้เอาคู่กับเนื้อบัดนี้ ไปบัดนี้นะเฮาเมื่อต่อ มาตักน้ำเฮืองัวแล้วมาบ่ทันเนาะ
มาบ่ทันมาช้าเกิน
เอามามาสุดหนึ่งแล้วแต่ว่าน้องยูบอกให้ไปเอาอัน
ข้าเว้ยบอมจักมันเป็นอะไรบ่ไง
น้องยูบอกให้ไปเอาอันนั้นอีก ไปเอาอันคุมาตักให้ตัวงัวอีกก็เลยกลับคืนไปแล้วมาบ่ทัน
ตอดตุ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 ดอยู่หน้ามันเป็นจังซี่วะ
มานำทางหันมานำทางหันหมวกปกหน้าเกือบตาย เกือบโยนเข้าหัว
อืม เกือบเลยเป็นพี่เฝ้าคอย
<laughs> พี่น้องบอมเฝ้าคอยเฮ้ยเขาแหงมากโอ้ยโอ้ย
อุ้ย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 
<laughs> อุ้ยตาย ตายแล้วตายแล้ว หันแล้วบอกเกือบจะเป็นพี่เฝ้างัวบัดนี้
กิน
ไปเมื่อบัดนี้นะ
ไปเมื่อบัดนี้นะ มื้อแรงเขาสิไปเอาทรายแล้วทุกคนแต่ว่า
เอาหิน
เออเอาก้อนหินเอาก้อนหินมา
เอาก้อนหินมาเอ็ดอ่าง
เอามาตึกกระเพาะเอามาเอ็ดตึกกระเพาะ
เอ็ดอ่างคือตรงงัว มาเทพื้นอ่าง
เอ็ดพื้น <laughs> ออกยากดึก
มาเทพื้นอ่าง มื้อแรงสิไปเท
<laughs> มาเทพื้นอ่างเนาะ
แม่น
แต่ว่าค่ายแรงๆพุ่นเลยนะแต่ตอนนี้เฮากะสิอันเมื่อก็เนาะทุกคนแต่ยังบ่ได้อาบน้ำแต่ว่าเช้ามาพุ่นเนาะ
อืมแต่เมื่อวานคุณบอก
แต่ตอนเช้ามา โอ้ยอย่าเว้าได้แต่มื้อวานเพิ่นสิกิน
ว่ายอกว่ายอกคุณได้
ดอนไหมเออ
อย่าเอาความ
นี่อันนั้นคือน้องบอม <laughs> อย่าเอาความจริงมาเว้า
อย่าเอาความจริงมาเว้าเล่น <laughs> อ๋อเฮาก็มักอาบน้ำอยู่ได้อย่าเว้าฉันแม่
อย่าเอาอย่าเอาความไม่จริงมาพูดเล่นอันนั้นนะ
เออ
โอเคเนาะทุกคนคลิปนี้เราก็จะจบลาไปเพียงเท่านี้เนาะในการอ่าไปส่งแม่มาแล้วก็สามพ่อลูกเราก็เฮ็ดหยังแดกก็สิประมาณนี้เนาะคือความคิดของแม่ สามพ่อลูกของเราก็สิไปเอาทรายเกิดความคิดของเรา
ของคิดของเฮา
เออบ่บ่ความคิดของแม่สามสาม
อืม โอ้ตัว
สามพ่อลูกของเราก็สิไปเอาทรายเอานั่นเอานี่ความคิดของเรา
เด้แค่ปากอะไรน่ะ
สามพ่อลูกเรานอน
มาห้ำม้อยเปิดม้อยเลย
คือความคิดคนแต่ละคนมันแตกต่างกันอืม
ความคิด โอเคเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดตามให้น้องบอลน้องยูเด้อไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิมาปึ้งว่าเฮาสิเฮ็ดหยังต่อไปเนาะช่วงระยะที่แม่บ่อยู่เนาะสามแม่ลูกเออสาม
ไปไปท่ารถ
สามพ่อลูกเรา
พ่อลูก เฮาสิเฮ็ดหยังแด่คลิปนี้ลาคนกันเนาะบ๊ายบายพ่อบ๊ายบายพ่อคำแอลเอเด้อพ่อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย